สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้เรามาดูรังผึ้งกันแล้วครับว่าจะจับได้หรือไม่ครับนี่ก็เป็นผึ้งโพรงเหมือนกันครับ หลังนี้ก็ข้าวอยู่ประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วเหมือนครับข้าวตั้งแต่แรกเมษายนครับ นี่มาสิงหาเลยครับเพิ่งได้มาจับเพิ่งมีน้ำช่วงนี้ครับหลังนี้ เดี๋ยวเปิดลุ้นด้านในครับนี่ก็พ่นควันก้นครับเปิดลุ้นด้านในว่าจะมีน้ำหรือไม่ครับ นี่ก็เป็น สิงหาเลยครับ พ่นควันครับเปิดแล้วก็ต้องพ่นควันเยอะ เพื่อลดความดุของผึ้งนะครับ ควันน้อยผึ้งจะดุครับให้ควันเยอะไว้ก้นครับ นี่ครับหัวน้ำก็เริ่มปิตาบ้างครับแต่น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับลักษณะผึ้งแบบนี้น้ำไม่เยอะครับ แต่ก็เราจับได้แล้วครับถึงน้ำแบบนี้ผึ้งช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีครับ ได้น้ำแบบนี้เราก็เอาเลยครับเราก็ทำการจับกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะฟังนี่เข้าไปเลยครับ นี่ก็ตั้งอยู่ริมถนนครับผึ้งหลังนี้ห่างจากถนนสักประมาณสัก 3-4 เมตรนะครับ เราอยู่เป็นข้อป้าอยู่ริมถนนนะครับ พ่นควันอีกทีครับ ชิ้นที่หนึ่งครับ ติ้งเล็กครับนี่ครับติ้งเล็กนิดเดียวแต่ก็พอมีน้ำผึ้งครับติ้งเล็กแบบนี้ ชิ้นที่สองครับตัดตัวอ่อนครับ นี่ครับตัวอ่อน ตัดหัวน้ำครับ ปิดตาข้าวครับข้าวสวย ตัดตัวอ่อนครับ นี่ครับตัวอ่อน ข้าวสวยๆครับ ตัดหัวน้ำครับ นี่ครับ หัวน้ำไม่ใหญ่แต่ว่าหน้าอยู่ครับ นี่ครับความหน้า ตัดตัวอ่อนครับ นี่ครับตัวอ่อน ตัดหัวน้ำครับ ข้าวสวยครับ ตัดตัวอ่อนครับ เนี่ยครับ ขาวๆ สวยๆ ตัดหัวหนามครับ ยาวครับ ขาวสวย หนาอุ้มสวยอยู่ครับ แบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนครับ นี่ครับตัวอ่อน สวยๆ ครับ ตัดหัวหนามครับ นี่ครับ แผ่นไม่ใหญ่แต่หนาครับ หนาทุกแผ่นเลยครับ นี่ครับความหนาของหัวหนาม แบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนครับ นี่ตัวอ่อน ตัดหัวหนามครับ ขาวสวยครับ แบ่งครึ่งครับ ตัดตัวอ่อนเลยครับ สวยๆ ครับตัวอ่อน ตัดหัวหนามครับ หลุดมาแล้วครับ หัวหนามขาวๆ สวยๆ ครับ เดี๋ยวเราแผ่นนี้อีกแผ่นหนึ่งครับ เดี๋ยวไว้ให้สามแผ่นด้านในครับ ตัดหัวหนามครับ เอ้ย ตัดตัวอ่อนก่อนครับ นี่ครับหัวตัวอ่อน แล้วก็ตัดหัวหนามครับ นี่ครับ หัวหนามขาวสวยเลยครับ เรียบร้อยครับ วิธีการจับผึ้งรังนี้ครับ นี่สามแผ่นเราไว้ให้มันครับ สามแผ่นสามชิ้นครับ นี่ครับ สามชิ้นแบบนี้เลยครับ เราไว้ให้มัน เพื่อให้ผึ้งของเราอยู่ต่อครับ เราจะไม่เอาของมัน วิธีการจับผึ้งรังนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ